สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ รู้จักตัวตนของพี่ปูผ่านคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะ ไปชมกันเลย ท่านผู้ชมคะวันนี้อยากทานอะไรกันเอ่ยนะคะพี่ปูมีเมนูดีๆมาเสนออีกแล้วนะคะพี่ปูใช้หอมแดงนะคะ ประมาณสี่หัวนะคะ ที่เป็นหอมแขกนะคะ แล้วก็พริกอ่อนนะคะ สักเม็ดนึงพี่ปูมีพริกเม็ดสีแดงๆนะนะคะ อีกสักหกเม็ดพี่ปูจะไม่ระบุเม็ดดีกว่าพริกเนี่ยนะคะ ก็คือถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ อันนี้พี่ปูใส่เพิ่มสีสันเดี๋ยวพี่ปูจะต้องใส่พริกขี้หนูด้วยนะบ้านพี่ปู กินพริกขี้หนูติดอะ จบกันด้วยเรื่องเครื่องปรุงแบบง่ายๆนะคะ มาแนะนำวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ว่าพี่ปูจะทำอะไรนะคะเห็นหรือยังคะเต้าหู้ยี้สองก้อนนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นนะคะกะทิอีกสักหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แต่ไม่ใช่หมดนี้นะคะ เราใช้เป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำกันเลยดีกว่า ช้าเบื่อ เบื่อตัวเอง เรื่องกินเนี่ยให้ไวนะคะ ขอบอกนะคะ พี่ปูก็จะใช้เต้าหู้ยี้เนี่ยนะคะ อืม เสียงรุนแรงเหลือเกินปั่นลงไปเลยค่ะ ขี้เกียจมายืนตำหรือไม่ก็ไปยีในกระทะนะคะเต้าหู้ยี้เดี๋ยวนี้ทำไมมันแข็งจังไม่รู้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะนะคะ ก็จะนิ่มกว่านี้พี่ปูจะปั่นไปพร้อมกะทิเลยก็แล้วกัน นี่นะคะท่านผู้ชมมะขามเปียกนะคะ ถ้าไม่ใช่วัตถุดิบที่งอกออกมาได้ก็คงไม่ใช่ครัวพี่ปูนะคะเพราะบอกแล้วทำไปถ่ายไปนะคะ พี่ปูจะใส่หมูสามชั้นลงไปก่อน ส่วนน้ำมันจะไม่ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่ามันจากหมูสามชั้น และก็มันจากกะทินี่พอสมควรละ ใส่หอมแดงลงไปก่อนนะคะ พี่ปูไม่อยากให้เขาเออเขาเรียกอะไรนะเจียวจนเหลืองนะคะ วันนี้ไม่อยากเป็นแบบนั้นค่ะ อยากให้เออหล่นของพี่ปูมีน้ำสีสวยๆนะคะ ตามด้วยหมูสับเลยนะคะ เอาแค่สุกพอประมาณนะคะพี่ปูจะใส่น้ำเต้าหู้ยี้นะคะที่พี่ปูปั่นลงมาเลยนะคะพี่ปูไม่ได้ผัดหมูจนสุกเลยนะคะเพราะว่ากลัวหมูสับเนี่ยนะคะจะแห้งแล้วก็แข็งนะคะก็ผัดประมาณเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วค่ะแล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ยี้ที่พี่ปูปั่นกับกะทิลงไปเลยนะคะ สามชั้นทำอะไรกินก็อร่อยนะพี่ปูว่า เดี๋ยวพี่ปูจะเอาน้ำกลั้วนะคะเครื่องปั่นของพี่ปูเมื่อกี้ลงไปเลยเพราะว่าเออหลังจากเราทำเสร็จปรุงเสร็จนะนะคะพี่ปูบอกได้เลยนะคะมันจะแห้งนะคะเพราะฉะนั้นจะเอ่อใส่ให้เป็นน้ำหน่อยกันแล้วกันนะคะทีนี้เดือดแล้วนะคะพี่ปูจะใส่น้ำตาลทรายลงไปละ เอาสักสองช้อนโต๊ะก่อน ไม่อยากจะบอกว่าใส่อะไรเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าเต้าหู้ยี้เนี่ยนะคะก้อนเล็กก้อนใหญ่ความเค็มไม่เท่ากันก็ค่อยๆชิมตามรสที่เราชอบอะพี่ปูว่าจะง่ายกว่านะ พี่ปูใส่มะขามไปสองช้อนโต๊ะก่อน เขาเรียกว่าเบื้องต้นค่ะเบื้องต้นเดี๋ยวเราชิมแล้วรสชาติยังไงเราก็เติมเอาสิคะ เอ่อหลังจากที่พี่ปูชิมแล้วนะคะมีความอ่อนเค็มเล็กน้อยพี่ปูจะเอาน้ำเต้าหู้ยี้เนี่ยนะคะที่พี่ปูซื้อมาใส่เติมลงไปเลย แล้วใส่น้ำมะขามลงไปช้อนค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เป็นรสบ้านพี่ปูนะคะ บ้านขายบ้านมันเหมือนเดิมค่ะไปชิมเอา ชิมสิคะ บ้านพี่ปูก็ต้องชิมเหมือนบ้านอื่นนี่แหละค่ะ ใส่พริกอ่อนลงไปเลยนะคะพริกทุกพริกค่ะที่อยากจะใส่นะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ไปเพิ่มเติมเอา คลิปนี้มันแสนจะง่ายแต่พี่ปูบอกได้เลยนะคะว่ากินข้าวจุอีกหนึ่งมื้อแล้วนะคะง่ายมากนะคะ ต้นหอมค่ะใส่โรยลงไปเลยนะคะ ปิดคลิปไว้ก่อนนะคะส่วนการใส่ชามหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังว่าเราจะจัดจานแบบไหนนะคะพี่ปูก็ให้ดูเลยนะคะโดยเฉพาะเนื้อสามชั้นเนี่ยนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมหลนเต้าหู้ยี้หมูสามชั้นของพี่ปูเป็นยังไงบ้างคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชมพี่ปูก็จัดง่ายๆแบบนี้นะคะเห็นหรือเปล่าเอ่ยเห็นหรือเปล่าเอ่ย